สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับทางช่องของคนบ้านนา64 ชาแนลคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้ทางช่องของคนบ้านนาก็สิมาให้แนวทางของฮานอยคือเก่าล่ะค่ะ ช่องของเฮาก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนัน ทางช่องของเฮาก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นผิดถืกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ สำหรับฮานอยของเฮาเมื่อวานนี่ก็แตกเนาะค่ะ ธรรมดาออก 12 เต็มเต็มๆเลยค่ะเมื่อวานนี้ สำหรับมื้อนี้ทางอาจารย์เพิ่นก็ว่า ฮานอยของเฮาสิแตกคือเก่า มื้อนี้ก็มาไปเบิงไปส้มน้ำกันเนาะค่ะ นี่แหละค่ะคือฮานอยของเฮามื้อนี้ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ สำหรับฮานอยของเฮามื้อวานนี้ก็แตกมื้อนี้ทางอาจารย์เพิ่นก็ว่ามันสิแตกอีกคือเก่าค่ะ ผู้ใดเข้ามาเบิงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องของเฮาเนี่ยเด้อค่ะทางช่องของเฮาก็เป็นช่องน้อยๆของก็เริ่มเฮ็ดใหม่ คนเบิงคนติดตามก็บ่ทันได้หลาย ผู้ใดเข้ามาเบิงแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องของเฮาเนี่ยค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ทางช่องก็ขอขอบคุณอาจารย์ที่ให้แนวทางมา ให้แอดได้ลงคลิป ให้พี่น้อง FC เฮาได้เบิงซุมื้อซุมื้อเนาะค่ะ สำหรับฮานอยของเฮา มันก็มีมือเข้ามือหลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ แต่ส่วนมากมันก็สิบ่ใครหลุดหรอกค่ะมันก็สิเข้า หลายก็หลุด สำหรับ ฮานอยของเฮา ทางอาจารย์เพิ่นก็ให้3ตัวมาไว้ให้พี่น้อง FC เฮา ได้ลุ้นได้ล่องเล่นล่องเบิงเนาะค่ะ สำหรับเลข3ตัวเฮาเล่นตัวละบาท2บาท ถ้ามันถืกมันก็ได้หลายร้อยอยู่ดีค่ะ ก็ล่องเล่นเบิงมือละบาท2บาทเนาะค่ะหาแต่มันเข้า ตรงจักมือหนึ่งเฮาก็สิ มีเงินใส่ อยู่ดีค่ะ ล่องเล่นล่องรุ่นล่องเบิงเด้อค่ะสำหรับเลข3ตัว ของอาจารย์เพิ่นก็มีอยู่น้อยละ2คู่2หางเท่านั้นค่ะ มื้อนี้แอดก็สิมีแนวทางมาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนี่ล่ะค่ะ แล้วก็แคปหน้าจอไว้ เอาไว้มื้ออื่นเฮาจั่งค่อยพ้อกันใหม่ขอบคุณ FC ที่เข้ามาเบิ่งมาติดตาม ที่กดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอบคุณอาจารย์ ที่ให้แนวทางดีๆ มากให้ทางช่องของแอด แอดก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ